ผมเอามาที่เรื่องสุดท้ายนะสำหรับ
แฟนคลับ
Kai EXO เห็นว่าอัลบั้มที่เดบิวต์มาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากร่วมแสดงความยินดีกันหน่อยครับ Kai นะฮะโซโล่เดบิวต์อัลบั้มของ Kai วง EXO ครับถือว่าเป็นงานเพลงที่สร้างความสำเร็จได้ในทุกเรียกว่าระดับปรากฏการณ์จริงๆครับเพราะว่าอัลบั้มชุดนี้ฮะสามารถทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบน iTunes Album Chart นะฮะไปทั่วโลก โดยอัลบั้ม Kai ครับสามารถขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes Chart อัลบั้มของทวีปยุโรปครับได้ สอง วันติดต่อกัน ส่วนตัวอัลบั้มที่ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบน iTunes Chart ทั่วโลกครับได้เดบิวต์อัลบั้มของ Kai สามารถติดอันดับสูงสุดบนชาร์ตนี้ได้ถึง ห้าสิบห้า ประเทศครับส่วน Title Track อื้มนะฮะสามารถขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes Chart ครับใน สามสิบสาม ประเทศทั่วโลก ส่งผลให้เพลงเพลงนี้ของ Kai ครับกลายเป็นเพลงที่ติดอันดับหนึ่งบน iTunes นะครับได้หลายประเทศมากที่สุด ท่ามกลางเพลงใหม่ๆของศิลปินค่าย เอส เอ็ม หลายคนครับ แล้วก็หลายวงที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบ นอกจากนี้ครับอัลบั้มของ Kai ก็ยังเป็นงานเพลงเดบิวต์ที่ถูกฟังผ่านทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่สูงที่สุดของค่าย เอส เอ็ม ในวันแรกที่เปิดตัวอีกด้วยครับในส่วนมิวสิกวิดีโอเพลงอื้มนะฮะของ Kai ก็กลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงศิลปินชายเดี่ยวที่เพิ่งจะมีเดบิวต์อัลบั้มซึ่งมียอดวิวบน YouTube ครับเร็วที่สุดเนื่องจากมียอดวิวสูงถึง สิบ ล้านวิวนะฮะภายในระยะเวลาเพียงแค่ สามสิบ ชั่วโมงกับ สามสิบหก นาทีเท่านั้นเองครับ